สวัสดีมิตรรักแฟนนารูโตะทุกท่านนะครับผมวันนี้นะมาแนะนำเกมใหม่นะเป็นทางด้านของเกม Naruto Alliance นั่นเองนะซึ่งเป็นเกมนารูโตะแนว Turn Based เหมือนกับเกมอื่นๆที่เรารีวิวนั่นแหละเพราะส่วนมากช่องเราจะรีวิวแต่เกมแนว Turn Based นะช่วงนี้นี้อ่ะก็เกมเนี้ยเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งมานะตอนนี้อยู่ที่เซิร์ฟ15 น่าจะเปิดมา 1-2 วันหมายถึงตัวเกมนะตัวเกมเนี่ยน่าจะเปิดมา 1-2 วันแล้วอันเนี้ยคือเซิร์ฟ15 ที่ผมอยู่ก็เป็นน่าจะล่าสุดแหละแต่ว่ามันน่าเดี๋ยวน่าจะมีเซิร์ฟใหม่เข้ามาอีกไม่นานนี้หรอกผมคิดว่าวันหนึ่งน่าจะเปิดสัก ไม่เกิน10เซิร์ฟอะประมาณนี้แล้วก็ตัวละครในเกมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากตัว rare ๆอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะอยู่นะเพราะว่าจากที่มาดูเนี่ย มันจะมี สัตว์หางด้วยมีสัตว์หางมีเพนแทบทุกร่างแล้วก็มีสัตว์หางเนี่ยที่เป็นร่างสถิตเนี่ยแทบจะทุกตัวละครที่มันมีอยู่ได้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ทำออกมาค่อนข้างโอเคอยู่แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทำการรีวิวดูว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างนะนี้โอเคก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป หลังจากกดลิงก์ใต้คลิปมาเป็นที่เรียบร้อยนะเราต้องทำการโหลดทางด้านของตัวแอป x7game ก่อนนะครับผมก็ใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ได้ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้นั่นเองนะแล้วก็พิมพ์หาตัวเกมไปทางด้านของ Naruto Alliance อันนี้นะที่เป็นรูปฮินาตะแล้วก็เป็นรูปอันนี้ลด 99% คือถ้าเป็นลด 99% เนี่ยทางเกมเนี่ยมันจะทำการลดแพ็คเติมเงินของเราทุกแพ็ค ลด 99% ถ้าสมมติเติม 100 เราต้องจ่ายแค่ 1 บาทนั่นเองนะประมาณนี้โอเคป่ะ หลังจากกดเข้าเกมมานะเราต้องทำการสมัครทางเกมก่อนเองนะซึ่งเราก็ใส่ทางด้านของอีเมล Gmail ของเราเข้าไปแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัสนั่นเองนะรับรหัสเสร็จปุ๊บรหัส6ตัวเนี่ยจะถูกส่งไปในอีเมลหลังจากนั้นเราทำการก๊อปรหัส6ตัวมาใส่ทางด้านของช่อง ใส่รหัสแล้วก็กดทางด้านของการเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผม หลังจากดูวิธีการโหลดเราก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูก่อนเอาของตัวเกมก่อนทางตัวเกมเนี่ยรองรับภาษาไทยนะถึงจะยังไม่ 100% แต่ว่าก็ถือว่าแปลมาค่อนข้างโอเคอยู่เพราะว่าผมมาดูตัวละคร มันจะมีบางตัวเนี่ยที่แปลออกมาค่อนข้างตรงอยู่อันเนี้ยมันเป็นน่าจะเป็นลูกน้องของฮันโซเอ้ยลูกน้องของดันโซปะผมจำเอ้ย ไม่ใช่สิอันนี้น่าจะเป็นลูกน้องของไรคังเงะปะชื่อซีเหรอไม่แน่ใจผมจำชื่อไม่ได้นะตัวนี้อ่ะแล้วก็อย่างเนี้ยมันเขียนว่าเส้นทางมนุษย์นั่นก็คือวิถีมนุษย์นั่นแหละของเพนนั่นเองนะแล้วก็ถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเนี้ยอ่ะชินอุจิวะไอชินอุจิฮะอันนี้น่าจะแปลถูกนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ คิลเลอร์บีนี่ถือว่าถูกแล้วก็คาคาชิยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่แต่ว่าภาษาอังกฤษก็ยังถือว่าแปลมาตรงอยู่นะอันนี้อ่ะแล้วก็นี้ยาโมโตะโอเคแล้วก็นี้ชิซุเนะถือว่าถูกนะแล้วก็ไก ไรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อโรชิอย่างที่มันบอกหรือเปล่านะนี่คือผมจำชื่อไม่ได้อ่ะแล้วก็นี้ คาคุสุอันนี้ยังไม่แปลแล้วก็อันนี้เทมมาริชิปูไม่แน่ใจว่าชิปูนี่มันแปลว่าอะไรในภาษาของเขานะนี่อ่ะก็เนี่ยเทมมาริถือว่าถูกอยู่แล้วก็ คาบุโตะโอเคใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่คาบุโตะเลยถูกแล้วอ่ะแล้วก็นี่โคนันโอเคอันนี้เป็นโรจิมารุเป็นกาละเป็นคังคุโร่โอเค แล้วก็เป็นอันนี้มันชื่ออะไรวะคุเรไนปะน่าชื่อประมาณนั้น แล้วก็อันนี้น่าเป็นวิถีอสูรปะ น่าจะใช่อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นฮันอันนี้น่าแปลถูกนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นเดดาระเป็นคิซาเมะโอเคอันนี้เป็นมันน่าจะชื่อว่าซาบุสะนี่แหละไม่แน่ใจว่าเขียนแปลถูกหรือเปล่านะนี่อ่ะแต่ประมาณนั้นแล้วอันนี้โซจิโร่น่าจะถูกนะถ้าจำไม่ผิดแล้วนี่ฮันโซโอเคแล้วนี่ก็เป็นสามหางเป็น มันชื่ออะไรยากุระใช่ไหม ยากุระน่าจะถูกแหละอ่ะก็จะมีประมาณนี้ของทางด้านของตัวละครในเกมอันนี้คือตัวละครของตู้ปกติ อันนี้คือของตู้ปกติที่มีให้สุ่มนะมีถึงระดับ SSR แล้วก็มี SR แล้วก็ตอนนี้มันมีกิจกรรมเติมแล้วก็ได้ตัวละครอย่าง ฮาชิรามะมาซึ่งผมเติมไป2อันได้ฮาชิรามะมา2ตัวก็เป็นระดับ UR คือน่าจะสูงสุดของตอนนี้แล้วก็การอัพเนี่ยก็ใช้ตัวละครซ้ำแล้วก็ตัวละครธาตุดินเดี๋ยวนี้เราจะทำการเปิดตัวละครด้วยอ่ะก็แพทภาษาไทยมีประมาณนี้ใครที่อยากเปลี่ยนแพทก็กดเข้ามาตรงนี้นี่มันจะมีแถบนี้อยู่นะกดเข้ามาปุ๊บเรากดภาษาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาตรงคำว่าแพทอ่ะแล้วก็มาเลือกตรงภาษา เขาจะ set up มาเป็นภาษาไทยให้อยู่แล้วใครใช้ภาษาไทยอันนี้ได้แล้วก็ภาษาจีนภาษาอื่นสามารถแปลงได้ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ถัดไปก็มีทางด้านของการเปิดความเร็วด้วยนี่คูณ10นี่อันนี้คูณ1นะคูณ10เนี่ยค่อนข้างไวมากอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆอ่ะถัดไปเดี๋ยวเรามาทำการใส่โค้ดทางเกมกันซึ่งโค้ด เดี๋ยวนะ Title System อันนี้โค้ดโอเค มาเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดเกมกันอ่ะรหัสของขวัญประมาณนี้น่าจะมีอยู่ โอ้มีเป็น10อยู่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนโป๊ะมาทีละอัน เนี่ยกดมาปุ๊บกดโค้ดใช่ไหมกดรับปุ๊บแล้วก็กดคัดลอกอ่ะแล้วเราก็มากดใส่ได้เลย นี่ ลบมันเก่าก่อนแล้วก็กดใส่เนี่ยค่อนข้างสบายนะสบายมากอันนี้ คือมันจะง่ายคือผมชอบของ x7 ตรงเนี้ยตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหาโค้ดเองคือหลายๆเกมเนี่ยมันต้องไปหาโค้ดเองจากในแอปหรือว่าหน้าเพจอะไรก็แล้วแต่นะแต่เนี่ยคือเขารวมมาให้ในตัวเกมเลยเกมไหนก็จะมีอยู่ในเนี้ยให้แต่ละอันคือกดเข้ามาในเกมเนี่ยเราก็มากดตรงแบบเดียวกันเลยกดเนี่ยตรงแถบกดสวัสดิการแล้วก็อยู่ในรหัสของขวัญเขาจะรวมมาให้แล้วก็กดรับปุ๊บกดคัดลอกแล้วเราก็มาใส่ได้เลยนี่ ค่อนข้างสะดวกมากอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคคือเอาจริงผมคิดว่าทุกเกมอ่ะมันควรจะมีอย่างนี้นะถึงจะดี ถ้าทำแบบนี้ได้อ่ะดีมาก แต่ถือของ x7game ที่ถือว่าทำมาค่อนข้างโอเคอ่ะเมื่อกี้5เมื่อกี้444เราใส่ยังอ่ะ อ๋อไปแล้วใช้ไปแล้วต่อไป666โอเค ได้ของเยอะอยู่นะ มาเดี๋ยวเรามา ใส่ไปเลยก่อนแล้วก็น่าจะเป็นของไว้เปิดนั่นแหละมี เพชรอยู่ 20,000 กว่านะไม่แน่ใจว่าที่ผมเติมไปมันไอเติมของครั้งแรกไปมันได้ เพชรหรือเปล่า แต่นี่ถือว่าได้เยอะอยู่นะ โอ้โค้ดมีเป็น10อ่ะ โอเค ประมาณนี้อ่ะเฮดตอนนี้ผมมีอยู่ 28,000โอเค เรามาดูของในกระเป๋ากันเมื่อกี้ ก็จะมีอันนี้อะไรอ่ะ ไอ้เมื่อกี้น่าเป็นคัมภีร์สุ่มปะ เดี๋ยวลองเปิดไปก่อน นี่เป็นเซต item โอเค เซตใส่ตัวละคร อันนี้เลือกได้อันหนึ่งโอเคเอาไว้ก่อน โอ้ยเซตเลือกเนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วกันลองเลือกเกียร์สีส้ม1ชิ้น1ชิ้น โอเค อ่ะกล่องเลือกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มา เดี๋ยวมาลองเปิดตัวละครก่อน ก็ ขอเปิดฟรีไปก่อน1ครั้ง โอเค ได้ตัวธรรมดา อันนี้10อันเราไม่มี อันนี้ใช้หัวใจเราไม่มี สุ่มฟรีต้องเคลียร์ด่าน2เพื่อเปิดใช้งาน โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปลองเคลียร์ด่านก่อน รับของรางวัล login โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาลองเคลียร์ด่านก่อน ใช้ตัวซ้ำไม่ได้ โอเค มา เดี๋ยวเคลียร์ด่านก่อนถึงด่าน2ตามที่เขาบอกแล้วก็น่าจะทำการไปสุ่มตัวละครได้ อ่ะ ประมาณนี้ เฮ้ย อันนี้ เราน่าจะปรับเร็วไป เดี๋ยวผมขอปรับต่ำลงมาหน่อย สักคูณ5แล้วกันนะ 10อาจจะไวไป อีกอย่างคือด่านมันเป็นด่านแรกอยู่อะ เราใช้แค่ฮาชิรามะน่าจะผ่านอยู่นะ มา ลองตี เป็นคาถาไม้ โอเค คือต้องเข้าใจว่ามันเป็นด่านแรกแล้วตัวละครมันเป็นตัวละครเติมครั้งแรก เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเก่ง อีกอย่างคือมันเป็นระดับ UR เลยเก่งอ่ะ ใช้คำว่ามันเก่ง เก่ง เพราะว่าตัวละครมันเป็น tier สูง และด่านมันค่อนข้างกระจอก อ่ะ ก็ตีไปก่อน เหมือนจะตีโดนแค่3เป้านะตัวละคร skill โดน3เป้า โอเค มันต้องเล่นถึงด่าน2เลยเหรอ 2.0 หรือ 0.2 เนี่ย เอ๊ะหรือตีโดนแค่แถวเดียววะ แนวหลัง เมื่อกี้ดูไม่ทันว่ามันโดนกี่ตัว อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะลองตีไปอีกทีนึง อีกนิดนึง โอ้ เหมือนจะตีโดนแนวหลัง โอเค อ่ะกด skip ได้ โอเค สวย ตีโดนแนวหลังนะ นี่ผมขอเลื่อนไปทางอื่น อันนี้ขอปิดไปแล้วกันนะนี่ อ่ะ กด skip ได้ โอเค เฮ้ย อันนี้ดีนะ ยังไม่ต้องตีผ่านครั้งแรกก็สามารถกด skip ได้เลย อ่ะ ติดอะไรเนี่ย อ่ะ เนี่ย กด skip ได้เลย ตีครั้งแรกกด skip ได้เลย เออ อันนี้ดี อันนี้ดี ประหยัดเวลาได้เยอะเลย คือบางเกมอ่ะ ถ้ายังไม่เคยตีครั้งแรกบางทีมันกด skip ไม่ได้ อันนี้ถือว่าดีนะ ตีกด skip ได้เรื่อยๆ แล้วเราต้องเล่นไปกี่ด่านเนี่ย ถึงมันจะสามารถสุ่มได้ กด skip ตรงนี้ เฮ้ย ได้แล้วนี่ไง นิดเดียว นิดเดียว โอเค เฮ้ย อันนี้แจกนี่ไง นาโต SR
師匠の意志は
น่าจะเป็นตัวธรรมดามั้งเพราะมันแจกง่ายเงี้ย
俺が引き継ぐ。
แล้วก็คาชิ โอเค อาคาชิยังต้องรออีก 8 นาที โอเค นี่เป็นอาวุธ อาวุธนินจา โอเค ไว้อัพออฟ อัพ ของก่อน mission โอเค มา เดี๋ยวมาดูตัวละครกัน กด main story เอาจริงอยากเห็นอันที่มันเป็น เขาเรียกว่า สมุด อ๋อนี่เป็นของฟรีโอเคอยากเห็นอันที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือน สมุดนินจา สารานุกรม หรืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะจำชื่อไม่ได้ละ อันที่มันเป็นการดูตัวละครทั้งหมดอะว่าในเกมมันมีตัวละครอะไรบ้างนินจาอ๋อนี่ไงนี่ไง ปลดเลเวล10ตอนนี้เลเวล7โอเคเดี๋ยวผมขอตีถึงเลเวล10ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันมันน่าจะเปิดสมุดให้ดูได้ แป๊บเดียวแป๊บเดียวอันนี้เลเวล7กว่าแล้วน่าจะตีแค่ไม่กี่ด่านนะ เลเวลต้นๆขึ้นง่ายอยู่เอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะกด skip ด่านได้ อ่ะกดไปก่อนเมื่อกี้มันจะกด skip ด่านถัดไปได้นะ นี่ไง อ้าว นึกว่าจะกดถัดไปได้เลย นี่ไงอ้าวเมื่อกี้มันกดได้บ้างกดไม่ได้บ้างคืออะไรวะ โอเคนี่อันนี้ง่ายหน่อย โคตรสบาย เดี๋ยวต้องไปตั้งปุ่มคีย์ลัดใหม่แล้ว อันนี้เป็น spacebar แทน คือเล่นในคอมมันจะสะดวกหน่อยนะตรงที่ว่ามันสามารถทำคีย์ลัดได้เวล9แล้วโอเคอีกนิดนึงน่าจะเกือบเวล10แล้วจะได้ดูสมุดด้วยว่ามีตัวอะไรบ้างโอเค มา แพ็คเติมขึ้นเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน มาเดี๋ยวมาดูกันตัวละครที่มันมีในเกมว่ามีตัวอะไรบ้างมา ก็ถ้านินจาธาตุ เอาเรียงเป็นน้ำเรียงเป็นธาตุแล้วกันอะธาตุน้ำตัวละครจะมีประมาณนี้อันนี้เป็น tier อยู่ไหนอะ สีส้มสีส้มอันนี้เป็น tank healer คือมันไม่เห็น tier ตัวละครเลยดิ คุณสมบัติอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละมันต้องกด ตรงนี้ใช่ไหมแล้วคุณสมบัติโอเคอันนี้เป็น SR ถัดไปโอ้ไม่เรียงตัวละครให้ด้วย อ่ะไม่ได้กด อันนี้ก็เป็น SR ผมว่าตัวละครแม่งมีเท่ากับตรงนั้นแน่เลยไอ้พวกนี้เป็นตัวกระจอกแน่เลย มีประมาณนี้มีรุ่นที่2อันนี้เป็น UR UR อยู่ เอ้ยมาดาระน่าจะเป็น UR นะนี้โอเค อันนี้เป็นสาย damage อันนี้น่าจะเป็นสายเวทนะเป็นสายเวท อันนั้นเป็นสาย damage อันนี้เป็น SR โอ้โหแม่งไม่เรียงธาตุไม่เรียงไอ้นั่นให้ด้วย สุดยอดเลย ถ้าให้นับจริงนะผมว่าเนี่ยอ่ะ UR UR ซื้อนี่อาจจะเป็น UR ด้วย ถูก UR คิสเมะร่างนี้โอเคเป็น UR เหมือนกันตัวละครอื่นประมาณนี้อันนี้แท้ง น่าจะไม่มีป่ะ ถ้าให้นับเก่งสุดได้เป็นไอเนี้ย โอ้ไม่เก่งด้วยเป็นแค่ อันนี้ก็ไม่น่าจะเก่งป่ะเป็นแค่ SR โอเค อันนี้ก็ไม่น่าจะมีถึงระดับ UR น่าจะเป็นแค่นี้แหละเอ้ยอันนี้ไง อันนี้ก็เป็นแค่ SR ฮะ โอเคน่าจะมีแค่ SR แหละธาตุน้ำน่าจะมีแค่ไม่กี่ตัวนะเนี่ยประมาณเนี้ยที่เป็นของ SR ที่เป็นของ UR อ่ะธาตุไฟ เจระยะผมว่าน่าจะได้อยู่นะโอ้โหแค่ SR โอเค เฮ้ยอันนี้ไม่มีร่างปกติเหรอเป็นร่างสัมภเวสีเหรอเนี่ย เอ้ยแต่เป็น UR อยู่นะ แล้วก็ตัวละครประมาณนี้ ถ้าเป็นธาตุอ๋อนี่ไงนี่ไงมีอยู่นี่ไง นี่เอ้ยแต่นี่เป็นแค่ SR เอง โอเค อันนี้ UR UR ไหมโอ้โห SR ด้วยอิจิ อันนี้ UR โอเค UR อันเนี้ยไม่น่าจะมี UR แล้ว อันนี้เป็นแค่ SR อันนี้น่าจะเป็นแค่ SSR ป่ะโอเค ประมาณนั้นคือมันมีดูง่ายกว่านี้ไหมขี้เกียจกดเข้าทีละตัวอย่างเลย อ่ะประมาณนี้อันนี้เสื้อดิไม่น่าจะโอ้เป็น UR อยู่ฮะอ่ะเป็นแท้ง UR อยู่อันนี้แล้วก็ฮันอันนี้น่าจะ SR โอเคสัตว์หางแม่งมีแต่ SR เอ้ยนี่ อันนี้ก็เป็นแค่ SR เหมือนกันอันนี้ก็น่าจะแค่ SR ป่ะโอเคประมาณนั้นอ่ะถ้าลม อันนี้ฟูที่เป็นสัตว์หางโอ้เป็นแค่ SR ด้วย อาจจะมีร่างสัมภเวสีนะที่เก่งกว่านี้นาโตะไม่น่าจะถึงอ่ะ อันนี้ อันนี้เป็น UR อยู่แต่ว่าอันนี้น่าเป็นแค่ SR ป่ะ SR โอเคฮันโซน่าจะเป็นเอ้ดันโซน่าเป็น SR โอเคถูกละ อ่ะตัวละครอื่นมีประมาณนี้เองนิ้วนี้ โอคาเงะเป็น UR อันนี้เอ้ยอันนี้ก็ UR เหมือนกันโอเค อ่ะตัวละครมีประมาณนี้ ดูคร่าวๆแล้วกันดูเยอะแล้วค่อนข้างตาลายมากอ่ะมาถัดไปธาตุดิน ถ้าให้เดานะเพน ฮาชิรามะ2ตัวที่เป็น UR UR โอเค UR ส่วนนี้น่าเป็นนาโตะปะนาโตะเป็น UR ปะหรือ NR โอเค UR อันเนี้ยไม่น่าจะถึงปะโอเคแค่ประมาณนั้นอันนี้ร่างนี้เหรอโอเค AR ไม่ถึง อันนี้นางาโตะ เป็น UR นี่เป็น support UR น่าจะเป็น sub UR แทบจะเป็นตัวแรกเลยป่ะเนี่ยที่เห็น อ่ะถัดไปถ้าสายฟ้าชินนี้น่าเป็น UR นะเอาเป็น KR ซาสึเกะ อันนี้ UR โอเคตัวละครอื่นประมาณนี้เอ้ยนี่อะไรครั้งนี้ SR ไม่ถึงไง ตัวละครอื่น Killer B ธรรมดากับอันนี้คือตอนไหนอ่ะ อันนี้เป็น UR อ๋ออันนี้น่าจะเป็นตอนสู้กับคิสเมะเสร็จแล้วเนี่ยได้ดาบมาด้วยโอเคประมาณนี้อันนี้น่าเป็น SR ป่ะโอเคประมาณนั้นอ่ะตัวละครอื่นประมาณนี้อ่ะคร่าวๆตัวละครแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นธาตุพิเศษเหมือนแสงมืดประมาณนี้อ่ะ ซาสึเกะโอ้ LR อันนี้คือระดับสูงอยู่สูงสุดมั้ง อาฮาชิรามะอันนี้เป็น LR เหมือนกันคนละร่างกันกับที่เรามีแน่เลย อันนี้ก็ LR อันนี้มันเป็นธาตุพิเศษที่ผมมีมันเป็นธาตุดินแต่ดีไซน์ตัวละครแม่งใกล้เคียงกันมากเลย โอ้โหแม่ง เดี๋ยวนะตัวละครดีไซน์แม่งตัวเดียวกันแทบจะตัวเดียวกันเป๊ะเลยแต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็นตอน ต้องบอกว่าไงวะตอนที่รวม ตอนก่อนที่เป็นโฮคาเงะมั้งน่าจะเป็นตอนนั้นน่าเป็นก่อนที่เป็นโฮคาเงะเพราะว่าดูจากที่คาดหน้าผากอ่ะอันนี้คือตอนที่เป็นโฮคาเงะอ่ะประมาณนี้โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันอันนี้เดี๋ยวขอรับของก่อนนิดนึงอ่ะกิจกรรมเติมเงินต่างๆอันนี้มีอะไรให้ซื้อ V0 อ่ะเดี๋ยวซื้อให้หมดก่อน เผื่อมันได้ตั๋วด้วย โอเคแพ็คประจำวันรับฟรี นี่ขอรับ โอเคมาเดี๋ยวเราเปิดตัวละครกันก็ตั๋วธรรมดาจากเติมโค้ดอะไรเมื่อกี้ทำให้เรามีอยู่300ตั๋วตัวละครอันนี้สูงสุดคือ SSR อันนี้คือของตั๋วธรรมดานะสูงสุดคือ SSR มาลองดูทีละ100เลยแล้วกันนะไปแบบยาวๆ
痛みを感じろ。
โอเค มา SR 1ตัวโอ้ได้เอ้ยได้อยู่นะ100ตั๋วได้ SSR 2ตัวถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ SR 3ตัวที่เหลือน่าเป็นมันน่าจะเรียงตัวละครให้แล้วนะโอเคประมาณนี้อ่ะไปต่อ อีก100ใบกระตุกนิดนึงโอเคอ่ะเป็น SR อีก2ตัวเฮ้ยได้เท่ากันเลยนะ SSR 2ตัว SR อีก3ตัวรอบแรกก็ได้เท่านี้เลยถ้ารอบ3ได้เท่านี้อาจจะฟิกไว้นะมาไปต่อ กระตุกนิดนึงในการให้มันสุ่ม แปลว่าไม่ฟิกอ่ะอันนี้ได้ SR แค่ตัวเดียวแล้วก็SR อีก3ตัวโอเคประมาณนี้ไม่แย่ไม่แย่นี้อ่ะ มา อันนี้มันเหลืออีก63เอาไว้ก่อนไม่เป็นไรมาอันนี้เราไม่มีอันนี้เป็นใช้แต้มหัวใจในการสุ่มนะตัวละครน่าจะเหมือนกันปกติอ่ะอันนี้เป็นเลือกธาตุตัวละคร เลือกธาตุ ดินแสงไฟผมอยาก ดู ดินกับไฟฟ้าใช่ไหมเราควรจะเอาเป็น เอาจริงเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงมันต้องไปนั่งอ่านก่อนนะว่าควรจะเอาไหนอ่ะไอ้ธาตุนี้ไว้ก่อนมาเดี๋ยวเราสุ่มอันนี้เรามีอยู่63เมื่อกี้เอ้ยหรือเมื่อกี้เราสุ่มผิดอันวะเมื่อกี้เราสุ่มอันนี้หรือเปล่า เอ้ยเมื่อกี้เราสุ่มอันไหนวะทำไมอันนี้มันไม่มีตัวเหลือแปลว่าเมื่อกี้เราสุ่มอันนี้แน่เลยโอเคอ่ะช่างมันมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มอีก100ตั๋ว ไปดู ไม่ใช่100ตั๋วเราสุ่มอีก100เพชรโอเคได้มาอีก เยอะอยู่มาเดี๋ยวสุ่ม3ตั๋วธรรมดาก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มทีละเอ้ยได้อยู่นะ1ตั๋ว2ตั๋ว3ตั๋วมาเดี๋ยวสุ่ม10ตั๋วไปอีก60ครั้ง ที่จริงถ้ากดสุ่มนี้เลยได้ปะ ใช้ น่าจะได้อยู่นะ อ่ะ อ๋อไม่พอโอเคงั้นใช้16ครั้งโอเค เกลือ เกลือ SR ไหน SSR วะ ไหน SSR ได้ SR SR ไม่ออกเลยโอเคถือว่าน่าจะเกลืออยู่นะ อ่ะอันนี้เลือกตัวละครไอ้ได้ SSR โอเค อ๋อใช้คะแนนได้ SR ได้ขั้นต่ำคือ SR นะแล้วก็ SSR โอเค เหมือนเป็นการการันตีให้อ่ะ ต้องใช้ได้กับ VIP 3 ขึ้นไปด้วยเมื่อกี้ผมเตือนเป็น VIP 4 ไปแล้ว เฮ้ยแต่ว่าได้ SSR เยอะอยู่นะ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ผมว่าถ้าเริ่มเล่นอ่ะโอเคอยู่นะไม่แย่ไม่แย่เดี๋ยวลองจัดทีมก่อน ทีมมันดีสุดแล้วป่ะเนี่ย อันนี้เป็น SR ทำไมล็อกลี SR ถึงเก่งกว่าตัวละคร SSR อันนี้ซ้ำ ตัวละครอื่น ถ้ามันจัดให้อย่างนี้ ผมคิดว่ามันก็อาจจะดีก็ได้นะ อ่ะ ลองไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวขออัพตัวละครก่อน นิดนึง อันนี้ถ้าดิน4ตัว โอ้โห ไม่มีเลย สุดยอด ตัวละครที่ควรอัพถัดไปที่เรามีซ้ำเป็นทางด้านของโคนัน โคนันมีซ้ำอยู่ มา โอ้ มีแต่ SR ด้วย อ้าวแต่มันก็ต้องใช้ SR อยู่แล้วนี่หว่า 1 2 3 4 โอเค มา อัพโป๊ะ แล้วก็ต้องใช้ โอ้ ต้องใช้ตัวอื่นอีก เอาไว้ก่อน ดาวอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมที่ให้ดูได้อันอื่นประมาณนี้ คิสเมะ อ่ะ คิสเมะ โป๊ะเข้าให้ ตัวไหนอีก S R น่าจะมีอยู่แค่นี้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นล็อกรีมีแค่นี้ มันน่าจะเรียงตามพลังมั้งดูจากสภาพ มีคนมี อ่ะ มา เดี๋ยวเราไปลองดูกันตัวละคร แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะ นี้ได้ คาคาชิอีกตัวหนึ่ง ผมคิดว่ามันน่าจะค่อนข้างไวนะ
さて、始めますか。
เพราะว่าตัวละครเรามันค่อนข้างขี้โกงนะ เมื่อกี้มันแทนตัวนี้ไปใช่ไหมอ่ะ ตัวละครเราอ่ะ มันเป็น SR กับ UR ใช่ไหม แล้วก็มันเพิ่งเป็นด่านแรก ค่อนข้างโกงเห็นไหม ทีเดียวตาย เอ้ยแต่แค่เฉพาะ UR นะ เฉพาะฮาชิรามะนะ ตัวละคร SR ตียังไม่ค่อยเข้าอยู่นะ ยังถือว่าตีนานอยู่ ทั้งที่เวล1เหมือนกันนะ อ่ะดู status damage โอ้โห ดูไม่ทัน มัน auto ไปแล้ว แต่ว่าจากที่ดูเมื่อกี้ฮาชิรามะถือว่าตีแรงสุดละ ผมคิดว่าถ้าใครที่เล่นน่ะ ถ้าเติมนะ ถ้าเติมผมคิดว่าแพ็คฮาชิรามะเริ่มต้นน่ะดี อ่ะ อันเนี้ยมันจะเติม 0.3 0.3 หยวน อันเนี้ยเติม 1.98 รวมแล้ว 2 อันเนี่ยก็ประมาณ 2 หยวน น่าจะประมาณสัก 10 บาทได้มั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟลดราคาด้วยหรือเปล่า ก็เนี่ยน่าจะประมาณนี้ผมคิดว่าโอเคอยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ คือถ้าเป็นแบบแพ็คเริ่มต้น 2 ตัวเนี้ยถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกิจกรรมตัวละครอื่นอีก ผมคิดว่าตัวละครเก่งสุดอะยังไงก็ต้องเป็นพวกตัวละคร UR หรือไม่ก็ LR ที่เป็นตัวละครท่าพิเศษอยู่แล้ว ส่วนทางด้านของตัวละคร SR มันก็เอาไว้เล่นตอนต้นเกมประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีแค่ไม่กี่ตัวหรอกมั้งที่จะไปถึงกลางเกม late game แต่ว่าส่วนมากหลังๆก็น่าจะต้องเล่นเป็นUR LR กันซะมากกว่าถ้าเรา top เซิร์ฟนะ ประมาณนี้อ่ะก็ใครที่อยากเล่นนะ ก็รอดูประกาศหน้าเกมอะว่าเซิร์ฟ 16 จะเปิดวันไหน ถ้าใครที่แบบว่าอยากมาเล่นใหม่เซิร์ฟเล่นใหม่พร้อมกับคนอื่นๆ จะได้ไม่เสียเปรียบนะ ก็รอเซิร์ฟ 16 ได้ แต่ว่าใครที่อยากลองมาเล่นก่อนก็เนี่ยเซิร์ฟ 15 ที่เปิดอยู่ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันหลังจากคลิปนี้ลงอ่ะ มันไม่น่าจะเซิร์ฟ 16 น่าจะยังไม่เปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงประมาณนี้อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครบ้างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปข้างซ้ายเพจข้างขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม